สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปิดถาวรทุกสาขา ปิดถาวร New Balance ประกาศปิดช็อปรองเท้าทุกสาขาในไทย ตั้งแต่ 26 เมษายน 66 นี้ ประกาศปิดกิจการ New Balance เซ็นทรัลพระราม 9 ประกาศปิดถาวร พร้อมกันทุกสาขา หลังตัวแทนจำหน่ายในไทย หมดสัญญานำเข้า และจะจำหน่ายสินค้า แต่ยังระบายสินค้าผ่านเว็บไซต์ Super Sport ต่อไป ทำเอาคอคนรักรองเท้าใจหายสำหรับแบรนด์รองเท้าจากอเมริกัน อย่างแบรนด์ New Balance ประกาศปิดถาวร พร้อมกันทุกสาขา หลังตัวแทนจำหน่ายในไทย หมดสัญญานำเข้า และจะจำหน่ายสินค้า แต่ยังระบายสินค้าผ่านเว็บไซต์ Super Sport ต่อไป โดยวันนี้ล่าสุด 25 เมษายน 66 เป็นวันสุดท้าย ซึ่งบริเวณหน้าร้านขายรองเท้า New Balance สาขาเซ็นทรัลพระราม 9 ติดประกาศระบุข้อความว่า New Balance พระราม 9 ประกาศปิดถาวร โดยร้านจะเปิดให้บริการถึงวันที่ 25 เมษายน 2566 พร้อมกับร้าน New Balance สาขาอื่นๆ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนเราเสมอมา แบรนด์อินไซต์ได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ประจำร้าน New Balance เซ็นทรัลพระราม 9 ให้ข้อมูลว่าวันนี้ร้าน New Balance ทุกสาขาจะเปิดทำการเป็นวันสุดท้าย เนื่องจากหมดสัญญาในการนำสินค้าของ New Balance และในปีนี้จะไม่มีการนำเข้าสินค้ารุ่นใหม่ๆ แต่อย่างใด นอกจากนี้ New Balance Line Official ได้ส่งข้อความถึงลูกค้า โดยระบุว่าแจ้งปิดให้บริการ Line Official Account ชั่วคราว หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่หากกดที่เมนูด้านล่าง ก็ยังพบว่าลูกค้ายังสามารถเข้าไปซื้อรองเท้า New Balance รุ่นต่างๆ ได้ผ่านทางเว็บไซต์ของ Super Sport อย่างไรก็ตามมีการคาดการณ์ว่า New Balance อาจจะกลับมาทำตลาดอีกครั้งในไทย แต่อาจเปลี่ยนผู้นำเข้าสินค้า และอาจทำให้มีรุ่นใหม่ๆเข้ามา ซึ่งคนที่เป็นแฟนของ New Balance คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ